อย่า เธออย่าไปนะ เธออย่าตกใจ อยู่ ฉันอยู่ที่โรงเรียน แม่อยู่ที่บ้าน อย่าง รถแล่นมาอย่างเร็ว เธอมีของกี่อย่าง อยาก น้องอยากกินขนม อย่าอยู่อย่างอดอยาก กินเนื้อดิบมีพยาธิ หลายคนชอบกินเนื้อดิบ บางทีเนื้อดิบมีไข่พยาธิ คนกินเนื้อดิบที่มีไข่พยาธิอยู่ จะทำให้มีพยาธิในลำไส้ พยาธิจะแย่งกินอาหาร ทำให้เขาผอมซีดและไม่แข็งแรง บางทีก็ปวดท้อง ถ้าเราไม่อยากมีพยาธิ เราต้องไม่กินเนื้อดิบ เราต้องทำให้เนื้อสุกก่อน เพื่อให้ไข่พยาธิตาย อ่านเสริมบทเรียน ลืมไป ตาสอนมีลาอยู่10ตัว แกอยากจะขายลา ตาสอนจึงขี่ลาตัวหนึ่ง พาลาทั้งหมดไปขาย ลาของตาสอนเดินอย่างช้าๆ ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แกนับลา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แกนับได้9ตัว ลาหายไป1ตัว แกพูดกับตัวเอง ขณะนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งเดินผ่านมา ตาสอนจึงถามว่า เธอเดินผ่านมาเห็นลาของตาบ้างไหม ผมไม่เห็นครับ เด็กชายรีบตอบ ตาสอนเสียใจที่ลาหายไป1ตัว แกจึงลงจากหลังลาแล้วนับลาอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตาสอนดีใจนับลาได้10ตัว จึงขึ้นขี่ลาแล้วพาลาเดินต่อไปอย่างสบายใจ ตาสอนพาลามาถึงตลาด แกเห็นพ่อค้าขายขนม แกอยากซื้อขนมกิน ก่อนจะลงจากหลังลา แกก็นับลาของแก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตาสอนนับลาได้เก้าตัว ทำไมเรานับลาได้เก้าตัว ลาหายไปไหนหนึ่งตัว แกพูดดังๆอย่างโมโห พ่อค้าขายขนมได้ยินตาสอนพูดก็หัวเราะ และบอกว่า ตานับลาอีกทีสิ เอาละ ตาจะนับใหม่ ตาสอนตอบแล้วนับลาได้เก้าตัว มีลาเก้าตัว มันหายไปหนึ่งตัว ตาสอนบอก พ่อค้าขายขนมหัวเราะและพูดว่า ตาไม่ได้นับลาตัวที่ตาขี่อยู่ใช่ไหม ตาสอนจึงพูดเบาๆว่า ใช่แล้วลืมไป อยากอยู่อย่างสบาย อยากอยู่อย่างสบาย สุขกายสุขใจ อย่าเกเรใคร เพื่อนเพื่อนของเรา อยู่อย่างเป็นสุข เล่นสนุกกับเขา ทั้งเพื่อนและเรา ไม่รังแกกัน